สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้า มื้อนี่กินเนื้อย่างจ้า เฮ็ดเนื้อย่างกินจ้า เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เห็นบ่ ผักเฮาก็เยอะแยะเลยจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน เนื้อย่าง เฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดเองจ้า มาค่ะ ไกลไปบ่ เดี๋ยวมันไกลไปโพด มันไกลไป มาจ้ะ มาใกล้ๆ โอเค บัดนี้ เห็นหน้าเห็นหนวดบ่นี่ ก็บ่เห็นปานใดเนาะ เออ โอเค สองแม่ลูก เอาไว้นี่ลูก เอาไว้นี่ โอเค พู้นผักเฮากะ มีหลายอย่าง นี่ อันนี้ ตับหมู เนื้อหมู ทะเลรวม เนื้อปลา จ้ะ อันนี้น้ำซุป อันนี้จัสมิน โอเค จัสมินกินอันนี้ มาตะเกียบแม่มา กินสองแม่ลูกจ้า มาได้อพี่น้อง มา ให้มากินมาไหม ไปวันมอ โน่ ไปเอาไป ของจัสมิน ผักขึ้นฉ่ายเฮาบ่มี เฮาใส่นี่เอา ผักตั้งโอนี่ ตั้งโอฝรั่ง ก็หอมคือกัน หอมคือกันกับขึ้นฉ่าย จ้ะ
นะ
จ้ะ เออ จะเฮ็ด จะเฮ็ด เดี๋ยวแม่เอาให้ มาจ้า จ้า อย่าเล่น อย่าเล่น เดี๋ยวมันคว่ำลงนี่ Put down Sit down ดีๆ sit ดีๆ เดี๋ยวเปิดไฟอีกจักหน่อย เตาแก๊สเฮาก็น่ารักเด้ แก๊สกับปิ้งนี่ ตับหมู ย่านมันขว่ำ เพราะกระทะเฮามันอันอยากอันนั้นแน่ ติดแน่ มันก็เอาใส่เลยได้ล่ะ แต่ว่ามันคือว่าแหละ เนื้อหมูจ้ะ อันนี้ตับหมู โอ้ ติดกระทะขนาด มาจ้า มาจ้า มาเด้อ มาเด้อ เอ้ย นั่งขัดสมาธิก่อน เอาอยู่ดีๆ เถอะเว้ย เอานี่ อ้ำ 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 เมื่อยนำลูกเด้อ อย่าเล่น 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 นี่ นี่ อยู่กินแบบนี้ นี่ นี่ จับนี่ เป่าก่อน ฮอต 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 เป่าก่อนลูก ฮอต ฮอตมากเลย สควิด ปลาหมึก ฮอต ฮอต เป่าก่อนลูก อันนี้หอยนาง หอยแมงภู่จ้า มันผักเฮา น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเฮาก็ปรุงเอา เป่า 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 เพิ่ง เป่าเลยจ้า ใส่หลายๆ มันจะหอม เอากุ้งให้มาหน่อยก่อน กุ้งนะลูกนะ ยำยำ เดี๋ยวที่มันหมักหมูพร้อมเด้ มากินหมูพร้อมมาลูก มากินหมูด้วย เป่า เพียง เป่าไปลูก ยำ ยำนี่ ตับ เดี๋ยวที่มันกินตับน้ำ อ่ะ อ้ำเลยลูก หมู ให้ลูกกินก่อน แม่จังจัดนำก้น อันนี้มันหมู ต่างคนต่างไป เอาคนใหม่เป็นแฟน มันปลาจ้า ปลาหมึก อันนี้ ตับหมู ตับหมูเขาก็มักอย่างดีเด้ ใส่ในคีบเอา จังรวดเร็วจ้ะ อันนี้ มันบ่จำเป็นแล้ว มันหมูนี่ อันนี้หมู นะเดี๋ยวแป๊บนึงลูก สุกแล้วจ้านี่ ตับหมู ขอใจฉันคืนขอความรักเธอนั้นคืนกลับไป ไม่ขอใช้ของรวมใคร ต่างคนต่างไป คงไม่ตายหรอก ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกลา แยกทางกันเดินดีกว่า อย่ารั้งเวลาให้มันยืดยาว โอเค โอเคจ้า อันนี้หอยแมงภู่จ้า ใส่ลงไป ปลาหมึกจ้า ใส่ลงไป เฮ็ดหยังน้อบัดนี้ นี่จ้าของมัก ของมักเรา จะเป็นนี่แหละวุ้นเส้นนี่แล้ว ของมักขน้อยก็วุ้นเส้น กุ้ง เขาซื้อเป็นแพ็คมา มันมีหอย มีหอย มีกุ้ง มีปลาหมึก ของสดๆนี่แหละ เอาออกไปไปไป มันสกปรกแม่นี่ เอาซิดาว วิทย์เร็ว มาลูกมา มากินนี่ นี่ วิทย์ ปลาหมึก
เหรอ
ฮะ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  เห็ดเราก็ใส่เห็ดอันนี้จ้ะ เพราะว่าเฮาบ่มีเห็ดเข็มทอง เนื้อปลาเฮาก็สุกแล้วจ้า เนื้อกุ้งเฮาก็สุกแล้วจ้า นี่เฮาก็สุกแล้ว เส้นเฮา วุ้นเส้น จัสมินเอานี่ไหม วันนู้นดู นี่ลูก วุ้นเส้น ฮอตเลยลูก ฮอต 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 ฮอตลูก ฮอต แซ่บ บ่ได้กินเป็นปีเนาะ อร่อยไหมลูก อร่อย ยัมมี่ มักลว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 กกองไว้ซุกซุกซุกแล้วก็เอามาใส่จาน ไปกิน เก็บน้ำซุปใส่อีกก่อน โอเคจ้ะ หอยปลาหมึกเห็ด ปลา ก็หอยจ้ะ ลวกสิใส่เท่าละหน่อยบัดนี้ กินดีๆลูกอ้ำดีๆ ลูกข่อยลุยขนาด Not play กินดีๆอย่าเล่นแบบนั้น อันนี้กุ้งนี่ อ้ำว้าว good job ตับหมู ตับหมูเขาก็มัก เอง หมูเขาก็มักเอาทุกอย่างเฮ็ดเองหมด ยกเว้นน้ำจิ้มอย่างเดียว เอาแล้ว Good. Good. อร่อย ปลา อร่อย ใส่เส้นนี่ก่อน จะเอาไปยังคะลูก เราชอบกินเส้นมากมาก พอแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว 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 พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ลูกก็อยากเฮ็ดก็ลูก พอแล้วนะ อย่ามาเล่นนะ อย่ามาเล่นนะคะ ผักกาด ต้นหอม ต้นหอมจ้า เอามากินต้นหอม ผักหยัง ผักกาดขาว กาดขาวจ้า ผักกาดอันนี้จ้า เห็ด เห็ดเดี๋ยวเท้าขึ้นก่อน นั่น ผัวมาแล้ว ฮัลโหล มากินข้าวจ้า ไม่ออกกล้องนำดอกเพิ่นน่ะ ไม่ออกกล้องน้ำห้าว ปลาหมึกจ้ะ อันนี้เห็ดจ้ะ เอาไว้ก่อน มันมาสุก เห็ดอันนี้กินดิบก็ได้เลย อันนี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า